บ้านนี้ซื้ออยู่ที่ราคาห้าล้าน เนื้อที่ห้าสิบสามไร่โอ้ห้าสิบสามห้าสิบสามตารางวา วันนี้ได้ฤกษ์เก้าโมง มาตั้งไกลเด้อเนี่ย บ้านสวยนะฮะรวยรวยรวยกันทั้งหมด งวดนี้ สิบหกมีนา
นี่เด้ ไว้แล้วเนี่ย อันนี้ไว้ก่อนโมเมน
นี่ฮะเลขทูปขึ้นบ้านใหม่ ตรงนี้ ดูเด้อนี่ เลขสวย
ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ
อันนี้บ้านเลขที่เด้อนี่ เลือกเอาระหว่างเลขที่กับเลขทูป
เลขทูปเลขที่
จะเอาเลขไหน เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ
อืม เราจะเอาทะเบียนรถ
หรือจะเอาทะเบียนรถ
หลายขั้นโพดเลย
มามันมันมันขาด